อยากขี่รถสักสามร้อยสี่ร้อยโล <laughs> แต่พี่ยังไม่ได้บอกพี่ไอหรือว่าเราจะบอกพี่ไอก่อนดีวะ
ผมก็ยังไม่ได้บอกแฟนเลย
อ่าชิบหายเลยอ่ะ <laughs> บอกว่าใจกล้า ไปกันไม่ต้องบอกเลยเดี๋ยวกลับมาค่อยรู้กันว่าจะเป็นยังไงผมก็กำลังจะเดินทางกลับสงขลาหาดใหญ่นะ <laughs> ระยะทางอีกประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรเอ้ยเมื่อกี้นี่แม่สาวไอทักมารัวๆไม่รู้ทักอะไรนักหนาทักมาเยอะจริงๆ ที่เราหักมาแล้วที่เราหัก
ไปเลยมาไปเลยมาไปเลยมา
แอนชโนมาโลมาโลมาตาตาเปียด อ่า มานี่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 ควิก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 นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบังหลีมช่อง
L N B T H
L N I T S วันนี้ไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยอยากขี่รถสักสามร้อยสี่ร้อยโล <laughs> ไปเที่ยวที่บ้านพี่กันดีกว่า
ได้เลยพี่
ประมาณไปกลับร้อยสี่สิบโลไหวป่ะ
จัดไป
เฮ้ยเดี๋ยวว่าตอนนี้กี่โมงวะกี่โมงกี่โมง
สี่โมงสี่ห้า
สี่โมงสี่สิบห้าดูนาฬิกานะมะขาม บ่ายสองสี่สิบ <laughs> ไหน
ไม่ตรงสักคันหนึ่ง
ไม่ต้องสักคำหนึ่งมือถือก็ไม่ต้อง เดี๋ยวเรากลับมาก่อนเคอร์ฟิว
ได้เลยพี่
แต่พี่ยังไม่ได้บอกพี่ไอหรือว่าเราจะบอกพี่ไอก่อนดีวะ
ผมก็ยังไม่ได้บอกแฟนเลย
อ่าชิบหายเลยอ่ะ <laughs> บอกว่าใจกล้า ไปกันไม่ต้องบอกเลยเดี๋ยวกลับมาค่อยรู้กันว่าจะเป็นยังไง
ได้
เราไปบ้านเองนะเราไม่ได้ไปหาสาวเลย เอ้ย ไปไปไประยะทางจากนี้ถึงบ้านอีกเจ็ดสิบโลนะเออไปกลับร้อยสี่สิบโลมามามาตามมาบังหลีมแม่ชอบเลยพ่อบ้านใจกล้าเนี่ยไปไหนไม่จำเป็นจะต้องรายงานเมีย <laughs> แอนชโนมาเรามาเรามาตาตาเปียด <laughs> เพลงอะไรวะ <laughs> เอ้ยมันร้อนหูจริงๆเลยว่ะใครที่รู้ฝากคอมเมนต์หน่อยเออเพลงอะไรวะเอ้ยมันดังอยู่ใน TikTok ไงได้ยินแบบแผ่วๆก็เลยแบบ ร้องติดหูมากเลย <laughs> ว้าวไปแล้ว โอ้โหอย่างมัน เมื่อกี้น้ำมะขามเติมน้ำมันเต็มถังเออลองดูซิว่าไปกลับเนี่ยร้อยสี่สิบโลน้ำมันมันจะหายไปสักกี่ขีดนะเต็มถังนี่น้ำมะขามเติมไปสามร้อยเพราะมันจะมีอยู่ ในลูกขี้ถังอยู่นิดนึง <laughs> ลูกขี้ถังลูกขี้ถัง สัดโค้งไปเลยครับทุกคน ผางเอาคันแดงนี่ <laughs> อันน่า เฮ้ยรถติดเลยว่ะตอนเย็นๆเนี่ย ไม่เหมาะกับการขี่รถเล่นเลยตอนเย็น <laughs> มันน่าจะไปตอนเช้าๆเลยเนี่ยเนาะเออตื่นสักตีห้าเนี่ยมาขี่รถคนเดียวฟินฟินเออชมพระอาทิตย์ขึ้น ไปแล้ววู้ รถอย่างเยอะเลยว่ะ เฮ้ยหลีมตามนายมะขามไม่ทันซิ เราจะเบียดไปเราจะมุดไป เราเป็นสายมุดเราเป็นสายมุด อันน่าช่องออกจะกว้างขวาง จอดรถเครนได้อีกสองคัน ฮะ ฮะไฟเขียวแล้วโอ้โหวันนี้นี่แบบทุกอย่างนี่มันปลอดโปร่งจริงๆเลยว่ะเป็นใจทุกอย่างเลยว่ะแม้แต่แฟนก็ไม่เคยตาม <laughs> ในลิมวะเฮ้ย ลิมนำไปเลย อันน่าเออถ่ายลิมบ้างเว้ย แม่วันนี้นี่มันไฟเขียวตลอดทางจริงๆเลยว่ะ <laughs> ทุกอย่างเป็นใจอะนะทุกคนนะแม้แต่สภาพอากาศวันนี้ก็ไม่มีฝนเลยอากาศปลอดโปร่งสุดยอด อะไรเนี่ยบังลีมหันจัง <laughs> เป็นคนญี่ปุ่นหรือบังลีมหันจัง <laughs> โอ้โหรถเยอะจัดว่ะ เฮ้ยเราจะต้องขี่ด้วยความเรียบร้อยนะครับทุกคนเราจะจอตูดคันนี้ไปเรื่อยๆผมว่าจอตูดไม่ไหวแล้วว่ะแซงดีกว่า <laughs> ชิดขวาไป อ้าวชิดซ้ายมา ขี่มอไซค์นี่มันมันง่ายจริงๆเลยเว้ย ไฟแดงสักทีว่ะ ฮ่า ฮ่าเมื่อยมือ เมื่อยมือตอนนี้ไม่ค่อยเมื่อยแขนเท่าไหร่แล้วเพราะผมเล่นฟิตเนสอืมแต่ผมจะเมื่อยมือแทนเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้มือเออใช้มือแบบนี้
ไปไหนหนอ
อะไร
รีบไปไหน
นี่พี่รีบบ่เฮ้ยพี่รีบพี่ขี่ชิวๆมากเลยนะบางรีบถึงก็บอกว่าน้ำมะขามรีบเฮ้ยน้ำมะขามไม่ได้ขี่เร็วอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวลิ้มน้ำน่ะเดี๋ยวลิ้มน้ำ
ตรงอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ตรงอย่างเดียวเลยเออเข้าโค้งมั่งก็ได้ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยตรงอย่างเดียวก็ขึ้นฟุตบาทอยู่เป็นเกาะกลางเฉยเลย <laughs> ไปเลยลิม อันน่า
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้เฮ้ยตำรวจ สิบห้าแล้วสิบห้าแล้วอ๋อโอเคโอเคครับโอเคครับ <laughs> เฮ้ยพี่คนพื้นที่อ่ะเขาก็เลยจำได้ เป็นไง เขารู้จักพี่เอง เออเขารู้จักกัน <laughs> ไม่ไม่รู้จัก แบบหน้าตาไม่น่าไว้ใจแบบบางตาเนี่ยก็แบบเออจะต้องตรวจเยี่ยวซะหน่อย <laughs> คือทุกคนครับเดี๋ยวถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะเป็นทางลัดที่ไม่ค่อยจะมีคนแล้วก็ไม่ค่อยจะมีรถพลุกพล่านเท่าไหร่ แต่มาทั้งทีพาบังหลีมไปที่ที่มีคนดีกว่า <laughs> วันนี้เกาะใหญ่จะต้องลั่นแบบในเมือง <laughs> วันนี้มะขามกลับบ้านแล้วทุกคนจะต้องยินดีปรีดานายมะขามกลับบ้านมาแล้ว ยูทูบเบอร์ล้านซับกลับคืนสู่ถิ่นเกาะใหญ่ <laughs> เอาละครับลิม ไปบ้านพี่ดีกว่าเอ้ยบ้านพี่มันก็แค่อยู่ในเมืองตึกราบ้านช่องนี่เต็มเลยเออ ตึกราบ้านช่องหมายถึงเอ่อต้นยาง <laughs> เอาเอา เข้าเกียร์ว่าว <laughs> เลี้ยวขวามาเลย คือจริงๆถ้าตรงไปเนี่ยมันจะเป็นทางที่สบายไงแต่นายมะขามพามาทางนี้ดีกว่าทางมันลำบากขึ้นนิดนึง <laughs> ลำบากขึ้นนิดนึงจริงๆเออจะได้ขี่แบบท้าทายหน่อยเออซื้อรถมาทั้งทีขี่รถให้มันทุกสภาพถนนซะหน่อย <laughs> อ้าว บรรยากาศสวนยางอ่าก้อนหินโอ้ ดีนะไม่ลม นี่เกาะใหญ่เซอร์กิตมีโค้งสวยๆแบบนี้ด้วยทุกคน แล้วก็มีแสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมาทำไมเราจะต้องไปเที่ยวในที่ไกลๆอันนี้เมื่อเกาะใหญ่บ้านเรานี่ที่เที่ยวโคตรสบายเลยธรรมชาติสวยงามจะตายลกๆหน่อย <laughs> แต่ก็สวยงามอยู่นี่เลี้ยวซ้ายไปไปได้เดี๋ยวนายมะขามไม่ไปนายมะขามจะไปทางที่ลำบาก นี่ดีกว่าเว้ยโค้งโค้งโค้งอันตราย ไม่ได้มานานเริ่มไม่ชิน อันแน่ท่านผู้ชมเห็นทางเข้าบ้านนายมะขามหรือเปล่าไม่เห็นกันละสิ ทางนี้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  อ่า อะไรอะไร อะไรนะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเห็นไหมหลังคาขาวๆอยู่น่ะ
ทางนี้เหรอ
เออทางนี้แหละไป
เออวิ่งไปรีบวิบากครับนี่
<laughs> พาหลีมังเกง เฮ้ยได้อยู่ ขี่ชิวๆ เออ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  อันน่ะอันน่ะไม่รู้ว่าพอเท่ากับแม่จะอยู่บ้านหรือเปล่านะ อุ้ย สงสัยกันไหมล่ะครับว่านายมะขามซื้อรถยนต์มันจะเข้ายังไงวะ <laughs> มันเข้าทางที่สบายได้แต่ทางนี้มันลัดกว่า นี่ รถยนต์ก็จอดอยู่พ่วงข้างก็จอดอยู่ เฮ้ยมีใครอยู่บ้านบ้างวะถ้าให้นายมะขามคิดนะอืมนี่มอเตอร์ไซค์รถพ่ออยู่ แล้วนี่พ่วงข้างพ่ออยู่รถเก๋งอยู่ คนอยู่บ้านแน่นอนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหลังไว้แป๊บๆป้าสวัสดีครับอืมมาเกลืองนี่ ปอนี่เบือนนี่แม่ ว้าเป็นไงทางสบาย คอนกรีตตลอดทาง เรียบ พระเจ้าเรียบ บายดีนะ บายดีนะไอ้อะ ไอ้อยู่กับผีสาวที่บ้าน สาวอยู่มันทำงานประจำอยู่ น่ะน่ะน่ะห้าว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  โอเคแล้วครับทุกคนนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งเออผมก็กำลังจะเดินทางกลับสงขลาหาดใหญ่นะ <laughs> ระยะทางอีกประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรเอ้ยเมื่อกี้นี่แม่สาวไอ้ทักมารัวๆไม่รู้ทักอะไรนักหนาทักมาเยอะจริงๆ <laughs> แต่ว่าโทรไม่ได้โทรศัพท์ผมพังอยู่ตอนนี้เออเดี๋ยวกลับไปรับชะตากรรมซะหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกคือแบบเรามาบ้านเออเราไม่ได้เที่ยวหม้อสาวซะหน่อยนะ <laughs> แต่บังหลีมไม่รู้เป็นไงบ้างนะ <laughs> ยังไงก็ไปติดตามคลิปในช่องของบังหลีมได้นะครับ แอล เอ็น บี ที เอช นะครับเออเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่านะครับเออถ้าผมถ่ายจากตรงนี้ไปถึงบ้านผมว่าแบตผมน่าจะหมดพอดีเฮ้ยบรรยากาศวังเวงมืดตึบมืดตึบ เหลืออีกประมาณสามกิโลเมตรนายมะขามก็จะถึงบ้านแล้วนี่ จากที่ก่อนออกมานะครับนายมะขามเติมน้ำมันไปสามร้อยบาทก็คือเต็มถังนะตอนนี้น้ำมันกระพริบแล้วขี่ไปประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบโลได้มั้งเออหนึ่งร้อยสี่สิบโลนี่จ่ายน้ำมันไปสามร้อยเลยเหรอวะ อ๋อบังหลิมบังหลิม very good
คิดว่าเราจะได้เข้าบ้านกันไหมครับ
<laughs> เข้าเข้าบ้านเดี๋ยวเข้าได้แต่ว่าเข้าไปปุ๊บจะเจออะไรบ้างนี่ล่ะ <laughs> กี่โมงละสองทุ่มสิบแปดโอเคยังไม่ทันเคอร์ฟิวถือว่าขี่ไวนะเราเนี่ยเออ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง อืมร้อยสี่สิบโลขี่ชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่เจ็ดสิบโลชั่วโมงหนึ่งจะเร็วหรือเปล่า <laughs> ก็ธรรมดานะก็ธรรมดาไม่ได้เร็วมากโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเจอแม่สาวไอ้กันดีกว่าที่บ้านเฮ้ยคิดถึงแฟนใจจะขาดแล้ว ที่รักเรามาแล้วที่รัก
ไปไหนมา ไป กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว